ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ เอส เอ็น แล้วก็เกม Hero Heroes o c นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอนเติมกันนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ บอกเพชรนะครับ แล้วก็ เลือกราคาที่ต้องการนะครับ ส่วนผมจะเลือกอันนี้นะครับ สิบบาทพอ ก็เริ่มต้นมาก็ประหยัดไปก่อนนะครับ ไม่เล่นอะไรมาก แค่นี้เลยครับ จากนั้นก็คลิกออกเลยครับ แล้วก็รอมันนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะให้ของมาเองนะครับ
สี่สิบ
แล้วก็รอนะครับ
กะเพราไก่ ข้าวด้วยไหมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
กับข้าวอย่างเดียวเหรอ
นี่ครับ ได้มาแล้วครับ สามตัวนี้
ไข่ดาวก็สี่ห้า
เข้าไปดูได้เลยนะครับ ฮีโร่
มาลืมหรือเปล่า
นี่ครับ
เขาไข่ตัวนี้เขาไข่ไปห้าสิบนะ
ได้มาแล้วนะครับ มีแล้ว
เราไข่ออกมาสิโกพอ
สาม
มาออกขายสามสิบห้า
นี่เท่กว่าเพื่อนแล้วนะครับ
ถ้าเนื้อนะ
นี่ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ
ใช่
โอ้โห โคตรเท่เลยเมื่อกี้
กะเพรากุ้งก็สี่สิบหมูก็สี่สิบ เนื้อ เนื้อก็สี่สิบ
เนื้อต้องแพงกว่านี่
เนื้อต้องแพงกว่า
เออ
ไม่เขาเขาเอาราคาเดียวกันหมดเลยนะที่หนูขายอะไรนะ
นี่
แล้วปริมาณไง
เนื้อมันแพงกว่าอยู่แล้วอะ
ก็
ไข่โลไม่ใช่กี่ตังค์เนื้อโลต้องสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยแล้ว
ถ้าเราใส่ไก่เยอะเราก็อย่าใส่เยอะ
ก็การเติมมันก็มีแค่นี้นะครับ
ถ้าเราไก่อะไรเราใส่เยอะได้
ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก
มา
คลิกไปตรงนี้ ที่บวกนะครับ แล้วก็เลือกราคาที่ต้องการ
เออ
จากนั้นก็กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดำเนินการให้เองนะครับ
ใช่ไหมนั่นมันต้องแพงกว่าแต่ถ้าว่าผัดกะเพราเราสับ
ก็มีแค่นี้นะครับ
มันก็กระจายกระจายแล้วแถมโล
ส่วนใครที่ไม่ได้ให้เข้ามาที่ Play Store นะครับ จากนั้นก็กดไปที่แท็บ แล้วก็
อ๋อ
ตั้งค่านะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ขอโทษนะครับ
ผัดกะเพราแล้วก็เจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็มี อะไรรวมมิตรอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับ บัญชีนะครับ แล้วก็วิธีชำระเงิน
แต่เราเขียนแต่เมนูอย่างเดียว
แล้วมันก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ที่เราต้องการชำระนะครับ ถ้าใส่นี่ก็อาจจะเป็นเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ เยอะเชี่ยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามหรือกดไลค์สั่งไลค์ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ทำไมอะชอบ
Never let go.